กลับสบายดีสวัสดีจ้าพี่น้อง ตอนนี้สามีมาเลาะตลาดคลองถมจ้า ป้าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้หาคนหลายหลายมื้อนี้ค่ะ มากับเอ้ยนางกับน้องมิวคือเก้า อยู่นี่เลยพี่น้องเอ้ยนางกับน้องมิว
สบายดีจ้า พ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีครับ
พอดีอัน
สวัสดีครับ
พอดีรถเขาเจ้าออกก็เลยมีหมองจอดเลยจอดนี่เลย
อ๋อเจ้าอย่างไปเบิ่งเลยอาหารทะเล
หมดเลยได้หอย
ป้าขายดีขนาดเลย
ยังเหลือแต่หอยแครง
หอยแมงภู่ขายดีมาก ป้าของขายหลายขนาดเลย น้องมิวครับ น้องมิวครับ อย่างจ๊ะ ซื้ออย่างไปกินบ่ จ๊ะเอ๋ เอ้ยนางเพิ่นเบิ่งขนาด จ๊ะเอ๋
ดูข้างหน้าไหม ดูข้างหน้าไหม ไปดูค่ะ
ขายอยู่จ้า เฮ็ดอันข้าวแป้งเนาะ
เฮ็ดก่อเด้
เฮ็ดก่อ
เออเฮ็ดก่อ
จ้าไก่ยังไม่เอาไก่
นี่แหละมื้อนี้เป็นตาแซ่บ
จ้า
ขาดเก็บ เสียง เสียงเปลี่ยนเลย
ผมยังเบิ่งอยู่นะ อะไรอยู่ในป่า
จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ เย่เย่เย่ เย่เย่เย่ ปลาเนื้อสดๆเลย
แม่นตัวนั้นมันเกินพอ เคยเคยขายแต่สองร้อยนะ
หัวใจเนาะ
สองห้าสองร้อยห้าสิบแปด มาแล้วมันเกิน
หัวใจงัวเนาะจ้ะ ปลาแล่สดๆเลย
เอาเบี้ยเอายังใส่เราคือเก่ามองนี่ สองห้า
ป้าตัว ได้ยินเสียงเพลงพี่น้อง <laughs>
ปลาปลาปลาปิ้งใหม่ก็จะซุกแล้วแห้งแล้วมั้งเดี๋ยว
โยกเลยโยกเลย <laughs> หมากกระบอกคั่ว กินบ่เออนาง
ยังบุเอือดเลย โอ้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 ทักทายทักทาย
หืม ทักทาย
โบอยู่
เย่เย่
เออ
เย่เย่
ไม่ใช่เสียเพลงนะนี่
เออนางรีมาอยู่พุ่นยังมาเจอมาหาอยู่หน้าโรงแรมมันนี่อีกไหล
ใช่
ไหลมอเตอร์ไซค์ ปลาเถอะ เย่เย่เย่ใหญ่เลย เย่เย่เย่
หนังเค็มครับร้านยาว
หนังเค็ม
ห้าสิบจ้า
เย่เย่เย่ เย่เย่เย่ พุทโธ
อันนี้แล้ว
เย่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  เย่เย่เย่ดีใจเย่เย่เย่ ใจ ใจ ปลาปลาสวยงาม เย่เย่เย่
อ๋อมีตั้งหลาย
มีเนาะ
เนี่ยเรา
มีอยู่ชาวบาท นี่ สิบเอาจับก่อน จักบาทละ
สิบสี่ อีกห้าบาท
เจ็ด
สอง
แปดเก้าสาม มาใส่กระเป๋า ได้บางมี่พี่น้องถุงละยี่สิบบาท ตะเอ น้องมิวเอาอะไรครับ น้องมิวอยากกินอะไรเนาะ กินอะไรเนาะ เออนางมาแต่งสดๆเลย
ถุงละสามบาทจ้า
แตงสดๆเลย เอาถุงหนึ่งจ้ะ เอาถุงหนึ่ง
เจ็ดสิบครับผม
กล้วยไข่กล้วยน้ำว้า
ครับผม
โอ้ของโปรดน้องมิว โอ้บ่ได้ไปแวะซื้ออยู่นะเนาะนาง มีไหมตังนะ
อ่ามีลืมกระเป๋าอยู่ใน
โหหนาเอาเอานี่ก็ได้
สิบบาทค่ะ
จ้า
ลืมกระเป๋า
นั่นน่ะน้องมิวเห็นด็อกด็อก
เออเรามี
ด็อกด็อก ไหนด็อกด็อกเลย
น้องเห็นมา
ชอบเลยค่ะ
เสียงนะ กี่เดือนแล้วคะ เก้า เรียนผู้บ่าวอยู่เรียนผู้บ่าวเนี่ย เอาไหมผู้บ่าวนี่นี่ผู้บ่าวอันนี้ปีสองเดือน
ชอบหยอก
โอ้ย ถึงน้อง ว้าย เสียงนะ ถูกใจแสดงว่าชอบขนาด แสดงว่าชอบ
น้องมิวชอบ
ชอบขนาดเลยเสียงหัวเพื่อน
ไหนไหนไปไหนแล้ว
ไปแล้วบ๊ายบายได้มงปลาซิว
ขีดละหกสิบบาท
เอาเอาเอาขีด
หมูกรอบ
พอดี
พอดีเลย
ใช่ ทำเองครับผมทำเองครับอบเตาถ่าน น้ำจิ้มมีอะไรบ้าง น้ำจิ้มมีซีฟู้ดกับน้ำจิ้มหวาน เอาเอาซีฟู้ด มีช้อนช้อน
อืม
พร้อมทานทุกลูกเลยจ้ะ
มากอย่างจ๊ะ
หมากอ่าน้อยน้อยหนาจ้ะ
น้อยโหน่ง น้อยนา
น้อยหนาเพชรปากช่องจ้ะ
นึกว่าน้อยโหน่ง
น้อยหนูมันจะแบบอีกแบบนึง
เป็นลูกเล็ก ลูกเล็กอย่างนี้เลยดูเลย
ตัวใช้กระดาษ จ้าเลือกเลยค่ะ
ไปป่นใส่มังมีบ่
อืม จ้าขอบคุณค่ะ ปักคิวเนี่ย
ข้าวกล่อง
เอาอะไรจ้า
อืมกิโลเนาะ
ของให้
<laughs>
มักเพลงอันนี้บ่ เอาไปซื้อตอนนั้น
โอ้โห
มันลมเย็นดีเนาะ
มีคนดีใจ
ลมเย็น
โอ้
ดีใจเออ ดีใจออกจากบ้านเออเย่เย่
เย่เย่เย่ดีใจทำยังไงฮะ
นี่ อันย้ำตีนอันนี้นะเพิ่นเห็นไอ้ดีพินหนนะเพิ่นเบิ่งเพิ่นสังเกตแล้วเพิ่นเฮ็ด
เออ อ๋ อ สมพ่อคิดอยู่ว่าเอ้าคนคือฮู้จักเฮ็ดไปตามจังหวะเนาะ โอ้น้องมิวความจำดีมาก เย่เย่เย่ โอ้โหตกใจหมดเลย โอ้ยตกใจหมดเลย ตกใจหมดเลย
คนคนเต็มทุกวันเลยนะ
คนเยอะ
ตอนนี้เราพากันมาเบิ่งอันร้านอาหารทะเลเนาะเอ้ยนาง มาเบิ่งอาหารทะเลอีกรอบพี่น้อง ลองกอง โอ้ยหอมมากทุเรียน
เลือกได้นะครับ
สองร้อยบาท
นั่นน่าจะเป็น
หมึกสายพี่น้อง
มี มีโครงการพาสาวหมีทำข้าวเยอะอยู่
พี่น้องเฮ้ยนางคีบหมึกสายก่อนเนาะ
ตัวงามงาม
อืม
ทุเรียนเนี่ย
นี่
อ่ะ
เอานี่โลหนึ่งวะ
อืม
แม่
พี่น้องมื้อนี้มีผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุน สนับสนุนอันอาหารทะเลพี่น้อง ก็เลยพากันมาแวะอีกรอบหนึ่งให้นางคีบเบิ่งเลย
แต่หอยหอยแมงภู่นะมดเลยพี่น้อง
ป๊าดโตพี่น้องเอ้ยขายดีแฮงหอยแมงภู่นะ อืม เหลือแต่หอยแครงกองอยู่ตอนนี้ เอ้ยนางค่อยว่าสิเอาอันมาลองกองอีกมันหวานแซ่บ
เอาโลหนึ่งเลยบ่เนี่ย
อืม
เอาตัวน้อยไหมเขากินเขากินแบบเป็นโตเลยนะเนาะ
แม่นแม่นพอดีแซ่บได้ตัวน้อยค่ะ
ตัวใหญ่
เอ้ยนาง ทักทายเอ้ยนาง
อ้าวรู้จักเหรอลูก โอ้โห
<laughs>
เอ็นสาวไม่ได้เลย
<laughs> เออ
ทักทายแล้วอ่ะยิ้มให้ได้ยิ้ม
จองไว้แล้วเรียบร้อย
สวัสดีครับหรือยังสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs>
เด้อเด้อ
เออจับอยากปล่อยเอง
แนมพี่ตายพี่เด้อ
อ่ะขับได้เลยขับได้เลย
<laughs>
ยิ้มได้เหรอยิ้มได้เหรอ
ดีใจสามีสิ รู้จักกันเหรอ รู้จักกันเหรอคะ
<chuckles>
เหมือนกันไหมคะนี่
จ๊ะเอ๋ โอ้เฉาไปแล้วยังเรียกอีก อาเฉาไปปะแล้ว
ตาเอ๋
พี่น้องตอนนี้เอ้ยนางกำลังคีบกุ้ง กุ้งกับสดผักเนาะเอ้ยนางเนาะ
อืมสดเนาะ
อืม ร้อยแปดสิบเหมือนกัน
โอ้โห
อะไรแหละ เดี๋ยววันหลังไปซื้อ
เป็นตอนทาง
กินแล้ว เอ้ยนางพี่เป็ดเลี้ยงทุเรียนค่ะ
อีกครับผมประมาณสาม
เดี๋ยววันหลังซื้อหมูสามชั้นไปทำหมูกรอบแบบ
จ้า
อืมพี่ทำเป็นบ่
บ่นี่ไง
โอ้
ไปดูสูตรมาแล้ว
ยังไม่เคยทำ ยังไม่เคยทำเลย
นี่ขีดแล้วเจ็ดสิบอยู่นะหกสิบเจ็ดสิบอยู่นะ
แพงเนาะ
โลหกเจ็ดร้อยอยู่นะหมู
จ้า
ร้อยแปดสิบบาทครับ
ถ้าทำถ้าทำดีกว่าไปทำอย่างอื่น
มาทำดีเดี๋ยวพี่ลงทุนให้วะ
อืม
ไปขายขายหมูกรอบ
ขายหมูกรอบ
ตลาดนั้นมีบ่อยเลย
ค่ะ
ไปไป
<laughs>
อันนี้ไม่เอา
เอาแต่กุ้งตัวนั้นก็อย่าเลยจ้ะพอแล้วเนาะเออนาง
พี่จะกินอะไร
กุ้งนั้น
เปล่า พี่จะกินอะไรได้หมดแหละ
พรุ่งนี้ก็ซื้อแต่ขนมจีน
อีกสามสี่ตัวครับ
อันนี้เท่าไหร่ ร้อยสี่สิบ
อันนี้ร้อยสี่สิบครับ
พอแล้วจ้ะ ร้อยสี่สิบบวกร้อยห้าสิบ
เป็นสี่ร้อยห้าสิบห้าบาทครับ
สี่ร้อยห้าสิบห้าบาท
รวมอันนี้ด้วยนะ
ครับผมรวมแล้วครับสี่ร้อยห้าสิบห้าครับผม
โอ้เป็นเจือแล้ว
อย่าอย่าทำน้องแรงลูกอย่าทำน้องแรง <laughs> น้องน้อง
โอ้มาเลยโอ้โห คนนี้เนี่ยทักทายไปทั่วคนนี้
หลังจากเลาะตลาดเรียบร้อยแล้วพี่น้องสามีกับเอ้ยนางพาน้องวิวมาชมวิวอยู่ถนนริมโขงเนาะเอ้ยนาง
คนนี้นี่
บรรยากาศดีมากเลย
ตื่นเต้นสุดๆเลยคนนี้นี่ เอ้ย
โอ้โห
โอ้เย่เย่เย่
พี่น้อง เย่เย่เย่
เย่เย่เย่
ดีใจมาก ดีใจมากเลย
โอ้สุดยอดเลยคนนี้นี่
เอ้ยนางมื้อนี้คนหลายแฮงตลาดเนาะ
หลาย
หลายแฮงพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้ค่ะเป็นช่วงที่มีแต่งานเนาะเอ้ยนาง อยู่อัน ลานพญานาคหางานปั่นจักรยานบ่
เออ เออมื้ออื่น
มื้ออื่นพี่น้อง
จ้า เย่เย่เย่มื้ออื่นเช้า
อ่าโจ้เยเยตลอดเลย
เย่เย่เย่
เพิ่นดีใจพี่น้องได้ออกมาเลาะเนาะ
เย่ เย่โอ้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 
โอ้โห ร้อน
อันวิ่งข้ามโขงไงนี่
โอ้วิ่งข้ามโขงเนาะ
อืมตั้งแต่ตีห้าค่ะ
อืม
ตีสี่ตีห้า
พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ค่อยค่ำลงแรงแล้วเนาะสามีกับเอ้ยนางก็สิพากันกลับแล้วสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องติดตามให้กำลังใจสามีคือเก่าเด้อพี่น้องสบายดีบ๊ายบาย
บา
เอ้ยนางบ๊ายบาย
ยสวัสดีครับสวัสดีครับ